วันนี้เป็นวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2565 ถ้าจะว่าไปก็อยู่ในเดือนปีใหม่ พอไปเป็นยังเป็นมกรา ปีใหม่มาวันที่ 1 วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 แปลว่า 12 วันจาก วันที่ 1 มาก็ยัง นับว่าเป็นวันปีใหม่ไทย เพราะนั้นขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลยิ่ง คุณสถาพรคุณโบ นามงามเรืองผ่อง กับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย ได้ร่วมกันทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่ หลวงพ่อก็ยังไม่เคยมาเห็นโอ้เป็นบ้าน สมบูรณ์เหมาะสมนะ วันนี้ก็คณะสงฆ์ ได้มาร่วมกันสวดพระปริตตมงคล เพื่อเป็นมงคลครูบาอาจารย์ได้มาร่วมกันศรัทธาญาติโยมญาติโกโหติกา ได้มาร่วมกันตักบาตร <coughs> จากนั้นก็ได้สมาทานศีล ไหว้พระสวดมนต์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นก็ได้ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็ได้จัดภัตตาหารเสร็จสิ้นลงต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะได้กล่าว สัมโมทนียกถา <coughs> ให้ <coughs> คณะสัตยาญาติโยม ทุกๆท่าน ได้รับรู้รับทราบพวกเรานับว่าเป็นผู้มีบุญ เป็นผู้มีบุญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณสถาพรคุณโบ ที่เป็นลูกๆคุณพ่อได้ <coughs> ปั่น เป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้ก่อตั้ง ทั้ง สองฝ่าย จากนั้นพวกเราก็ได้สืบสานต่อมา จนเป็นที่ ดังกระหึ่มไปทั่วโลกก็ไม่ว่าไม่น่าจะผิดนะ แต่ถึงยังไงก็ตามอันนี้ก็คือ คงจะเป็นบุญเก่า เป็นบุญเก่าในอดีตชาติของเรา พอจับไม้พอจับอะไรขึ้นมามันก็ งอกเงยขึ้นมาสมบูรณ์ แต่ถึงยังไงพวกเราก็อย่าตั้งอยู่ในความประมาท เราก็พยายามต่อเติมทำสร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าพวกเราไม่ต่อเติมไม่ก่อสร้าง มันก็หมดเหมือนหมดได้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แต่หลวงพ่อไม่ใช่พูดตามลำพังหลวงพ่อเนี่ยอ้างตามตำรับตำรา มาในพระตงไปมาในพระไตรปิฎกคือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คนที่ไม่สร้างบุญสร้างกุศลต่อก็เหมือนกับ พวกเรา ทำไร่ทำนา ได้ข้าวเต็มยุ้งเต็มฉาง จากนั้นก็ไม่ทำนาต่อ แล้วก็กินข้าวในยุ้งในฉาง พอในสุดข้าวในยุ้งในฉางก็หมดได้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ทำต่อ นี้ก็ลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันอย่างเศรษฐีในครั้งพุทธกาลก็มี ตั้งทรัพย์ตั้ง80 โกฏ แต่ผลที่สุด พอ ตายไปแล้วก็ ยังไปเกิดเป็นหมาก็มีทีนี้ พวกเราได้อ่านในพระไตรปิฎกแล้วก็ไม่น่าจะเป็นแต่มันเป็นไปได้ พระพุทธเจ้าพระอานนท์ ได้เดินมาโปรดลูกเศรษฐี พอมาถึง หมาที่มันเกิดเป็นเศรษฐีก็เห่าโว่งว่างขึ้นมา พระพุทธเจ้าว่าอย่าไปเห่า เศรษฐี เธอเนี่ย เดินทางผิดมาแล้วลักษณะอย่างนั้นล่ะ ผลที่สุดหมาตอนนั้นก็จำได้ไหมเธอเป็นเศรษฐีมาก่อน ทีนี้ก็หมาตอนนั้นก็เลยหงอยไปเลยทีนี้เพราะคล้ายๆพระองค์สอนหัวใจของหมาเลยไม่ได้ใช่สอน รูปลักษณะของหมาสอนความรู้สึกนึกคิดของหมา สอนหัวใจ จากนั้นเศรษฐีบุตรที่มาก็ มาถามว่าทำไมหมา ที่มาอยู่กับเราทำไมมันไปคุกขี้ฝุ่นไม่เข้ามาใกล้เราเลย พวกลูกน้องบริวารก็บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยสมณะ โคดมมาบิณฑบาตเดินมาที่หน้าบ้านหมาออกไปเห่า สมณะโคดมเศรษฐี เธอเป็นเศรษฐีแล้วตายไปแล้วจะมาเห่าเราอยู่เหรอเนี่ย พอผลที่สุดหมาตอนนั้นก็เลยหงอยมาเลยตั้งแต่คราวนั้น ลูกชายก็เลยเอ๊ะทำไมสมณะโคดมดูถูกพ่อของเราขนาดนี้วะ พ่อของเราก็ไม่ได้ทำความเสียหายอะไร แต่ก็เป็นคนมัธยัสถ์เป็นคนไม่ยอมเสียสละอะไรทั้งหมด ผลที่สุดก็ ลูกชายก็ไปกราบพระพุทธเจ้าวัด เชตวันมหาวิหาร คล้ายๆว่าไปทวงเท้าไปถามว่าทำไมพระสมณะโคดมจึงพูดอย่างนั้น พระพุทธองค์บอกว่าพ่อของเธอนะ ตายแล้วไปเกิดเพราะห่วงในทรัพย์ก็เลยมาเกิดเป็นหมา ถ้าหากว่า กลับไปนี่นะ ไปแล้วไปชำระอาบน้ำให้หมาเสร็จแล้วก็ ให้ความอบอุ่นคอเคลียร์กับหมา เรียกพ่อทุกคำนะ เรียกพ่อทุกคำ ผลในสุดก็ เศรษฐี บุตรก็ปฏิบัติตาม แล้วให้ถามด้วยนะว่าพ่อ สมบัติที่พ่อได้มาแต่คราวก่อนนะผมเห็นอยู่ พ่อไปฝังไว้ไหน นั่นแหละค่อยพูดนะแล้วก็หมาเขาก็จะเดินไปชี้จุดสถานที่แล้วจะค่อยขุดเอา ทรัพย์สมบัติที่เขาฝังไว้ในอดีตสมัยเมื่อเขาเป็นเศรษฐี จากนั้นก็ หมาตัวนั้นก็เศรษฐีหนุ่มที่เป็นบุตรก็ปฏิบัติตามผลที่สุดก็ หมาตัวนั้นก็ รู้สึกว่ารัก ลูกชายอย่างมากๆอยู่แล้วนะ พอลูกชายขอนั่นหมาก็เดินโดยไปก็ไปตะกุยตะกุย แล้วก็ตะกุยตะกุยสองสามหลุมจากนั้น ลูกชายก็ให้คนไปขุด ขุดที่ไหนได้ เป็นเพชรนิลจินดาเงินคำทรัพย์สมบัติ เป็นทองคำอยู่ในแต่นั้นทั้งหมดขึ้นมา เศรษฐีตอนนั้นก็เลยสีโลลาบเศรษฐีลูกชาย ก็บอกยอมน้อมรับ ในที่พระพุทธเจ้าได้สอน นี่แหละพระองค์บอกว่าเราเกิดเป็นคนอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้สั่งสมคุณงามความดีไปเรื่อยๆอันไหนเป็นคือความดีคือคิดดีทำดีพูดดี เมื่อเราคิดดีทำดีพูดดีแล้วความดีนั่นแหละจะตามสนองเรา พอตายแล้วมันไม่สูญตายแล้วเกิดอีกแล้วก็บุญกุศลที่เราสร้างทำไว้นั้นไม่ไปไหน ก็จะเข้ามาสู่จิตใจดวงวิญญาณดวงใจของผู้กระทำนั่นแหละ สรุปแล้วก็คือการทำดีก็ดีทำชั่วก็ตามใจเป็นคนเป็นผู้ได้รับ หลวงปู่ล่าท่านก็บอกว่า ใจนั่นแหะเป็นคลังหรือเป็นธนาคาร ของบุญของบาปถ้าเราทำบาปบาปก็เข้ามาอยู่ในธนาคาร ของใจ ถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศลบุญกุศลก็เข้ามาสู่จิตใจของพวกเรา นี่แหละเมื่อบุญกุศล เข้ามาสู่จิตใจเราเกิดในภพใดภูมิใด ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ในการเป็นอยู่ในโภคทรัพย์สมบัติ เพราะอะไรเพราะบุญเป็นเครื่องกู้กุลเกื้อกูลหนุน อย่างที่ คุณพ่อก็ดี คุณแม่ก็ดีสถาพรก็ดี อันนี้ก็คงจะเป็นบุญเก่าในอดีตชาติหลวงพ่อว่านะ เพราะเราเดิน คนน้อยนักที่จะมาเดินแล้วก็ถูกทาง ราบรื่นในการดำเนินชีวิต นี่แหละอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแต่ถึงยังไงก็ตามอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ในหลักของพุทธศาสนา แต่ถึงยังไงพวกเราให้ต่อเติมสร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยแต่ถึงยังไงอย่าให้ตนเองเดือดร้อนนะ แต่ที่ยังไงก็ต่อเติม แต่ว่าถ้าไม่ต่อเติมตอนนั้นมันหมดได้บุญกุศลในจุดนี้เหมือนกับเราทำไร่ทำนา อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวแต่ที่ยังไงก็ตามหลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตา เห็นลูกเห็นหลาน ที่ทำบุญตามวัดต่างๆไม่ใช่แต่วัดหลวงพ่อนะ ทางคุณพ่อ คุณโยมสถาพรพ่อของ คุณโยมพ่อสถาพรก็เนี่ยนะไปช่วย โรงพยาบาลช่วยที่ไหนๆสาธารณประโยชน์ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน นี่แหละสรุปแล้วก็คือลูกชายก็เดินตาม แนวแถวของพ่อพาดำเนินเหมือนกัน เนี่ยนะล้วนแล้วแต่เป็นคุณงามความดีล้วนแล้วแต่ เป็นแนวทางที่ดี เมื่อเราไม่เดือดร้อน ก็ช่วยเหลือชุมชนและสังคมอย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้ว่า จงอย่างประโยชน์ตน จงอย่างประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมโดยความไม่ประมาทนะ ประโยชน์ตนก็ไม่ให้ประมาทประโยชน์ท่านก็ไม่ให้ประมาท ให้สั่งสมคุณงามความดีไปเรื่อยๆนี่แหละจุดนี้ก็คือจุดหนึ่งแต่เมื่อกี้นี่ คุณสถาพร หลวงพ่อก็เนี่ย การสร้างเจดีย์ คุณสถาพรก็ช่วยไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ แต่หลวงพ่อก็ ลืมแต่ว่านะ ก็ได้บันทึกไว้ทุก ข้อความนั่นแหละ แต่เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยอยากจะทำสะพานเข้ามาหน้า พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาความยาวของสะพานก็ถึง70 เมตรนะ และก็ความกว้างของสะพานคณะกรรมการก็ว่าน่าจะกว้างให้เท่ากับหน้าพิพิธภัณฑ์21 เมตร แล้วก็จะต้องใช้เงินประมาณ12 ล้าน รวมทั้งคงจะเป็นทุกอย่างทั้งเสาไฟด้วยทั้งราวสะพานอะไรทุกอย่าง แต่ในหลวงพ่อก็เอาใครจะเป็นเจ้าภาพคราวนี้ เพราะว่าการทำงานการสร้างเจดีย์หลวงตาก็เพียงพับมาพอแรงแต่คราวนี้มันจำเป็นจะต้องได้ทำสะพานจุดนี้ ถ้าว่าท่านผู้ใด มาสร้างสะพานเราจะให้สลักชื่อ <laughs> แต่ว่าทำที่อื่นไม่มีนะลูกหลานนะทำที่อื่นไม่เคยมีสลักชื่อ ขณะพระพุทธรูปนะก็ยังเป็นชื่อของทูลกระหม่อมนะ แต่สะพานเนี่ยหลวงพ่อว่า หลวงพ่อจะ ลักษณะขายโครงการลักษณะอย่างนั้นแหละแต่จะไม่ขายนะคล้ายๆกับว่า เป็นการยก ย่องผู้ที่ทำบุญในจุดนี้นะ คุณสถาพรก็รับ เป็นเจ้าภาพหลวงพ่อโอยินดี ก็ได้โอนจตุปัจจัยเดี๋ยวนี้กำลังสร้างเสร็จแล้วต่อไปนี่ก็คงจะทำ ราวสะพานขึ้นมาแล้วก็คงจะบันทึก สะพานพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวยนะสัมปันโนอาจจะเป็นสะพานหลวงตามหาบัวยนะสัมปันโน สถาพรงามเรืองพงศ์ บูชาอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ แล้วจะมีชื่ออยู่ในสะพานนั้นนานเท่านานทีเดียวนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ นี่แหละหลวงพ่อก็ได้ นั่นนะ แต่ถึงยังไงก็ตามเรื่องเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาในเมื่อสร้างเสร็จแล้วให้ลูกหลานไปดูก็แล้วกันนะเมื่อสร้างแล้วไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด หลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้พาดำเนินการเป็นผู้พานำท่านเอง แต่ว่าในเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของ พี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าและก็เป็นการเชิดชู เป็นการเชิดชูบูชาพระคุณองค์หลวงตา เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลของพวกเรานะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ผู้ที่ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณโม่ หลวงพ่อยัง เห็นอยู่ ถามคุณพวกนี้นะพวกเสียที่เสียต้อมเสียไพศาลเสียแอดอะไร ที่กลุ่ม ถ้าหากว่าไม่มี คุณโม่อำนวยความสนุกดวกให้นะ ยอดเจดีย์ของหลวงตาคงจะไม่เหลืองอลามอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายเห็น หลวงพ่อพูดตรงๆให้ฟังเลยนะลูกหลานนะ หลวงพ่อเนี่ยเป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อพูดตามความเป็นจริงนะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้จะทำที่ไหน เพราะว่าทางสถาปัตยกรรมก็ดีผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายเขาเอาสุดแท้แต่ ลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงพ่อ จะเป็นผู้ดำเนินการเขาปล่อยให้พวกเราทำ พวกเราก็เนี่ยมาปรึกษากันคุณโม่ก็รับเอา เดี๋ยวจะทำหาสถานที่ให้ก็ได้มาทำสถานที่นครราชสีมา เป็นสถานที่เปียกทองนะจากนั้นก็ได้มาทำโม่ก็อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างตลอดถึงที่พักพาอาศัยน้ำบาดงน้ำบาดาลไฟฟ้า ผลที่สุดก็มาทำเสร็จแล้วก็นะ เอาขึ้นไปบรรจุเจดีย์ของหลวงตาเหลืองอลามนะ นี่แหละหลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณพี่น้องลูกหลาน ทุกๆคนที่ได้ช่วยกัน ในการสร้างพระเจดีย์ของหลวงตาแต่หลวงพ่อเองก็มั่นใจนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานเพราะอะไร เพราะว่าเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย ถ้าเป็นหุ้น <laughs> ตัวนี้น่าลงทุนหลวงพ่อว่างั้นนะ <laughs> เป็นหุ้นที่น่าลงทุน เจดีย์หลวงตา เพราะอะไรเพราะหลวงตาเนี่ยฟังดูสิประวัติของหลวงตาทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายขนาดไหน แล้วก็หาทองคำเข้าคลังหลวงในบ้านเมืองคับขันบ้านเมืองจะล่มจมข่าวนั้นน่ะ บ้านเมืองตุปัตตุเปบ้านเมืองดำเนินนโยบายผิดพลาดปี 39 40บ้านเมืองข่าวนั้นน่ะถ้าพวกได้ผ่านข่าวนั้นก็ใจหายใจความขนาดหลวง พ่อเนี่ยเป็นหลวง อยู่ในป่าดงพงไพรหลวงพ่อก็ยังวิตกกังวลขนาดหนักเลยคราวนั้น หยุดในการก่อสร้างหยุดในการดำเนินชีวิตหยุดในการดำเนินภายในวัด การก่อสร้างหยุดหมดทุกอย่างเลยเพราะหลวงตาบอกว่าการก่อสร้างทั้งหลายการอะไรต้องหยุดซะก่อนนะ ทุกคนต้องรัดเข็มขัด ไม่มีอะไรจะกินกินข้าวกับน้ำปลาก็พอกินข้าวกับเกลือก็พอ ส่วนเงินเอามาช่วยกัน แต่ละวัดเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยว่าขนาดจนๆเนี่ยมันหลวงพ่อได้ทองคำตั้ง100 กว่ากิโลทั้งลูกหลานนะ108 กิโลเนี่ยสมัยนั้นไปว่า รัดเข็มขัดอย่างสุดๆทองคำสมัยนั้นกับ กิโลหนึ่งกับเท่าไหร่แสนกว่าบาท200,000 บาทถึงมาจนถึง800,000ผลที่สุดนะ นี่แหละ ซื้อทองคำถวายหลวงตาเพื่อให้เข้าคลังหลวงนะ นี่แหละ อันนี้หลวงตาทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากถึงขนาดนั้นจากนั้นโรงพยาบาลโรงเรียน รถพยาบาลมากมายที่หลวงตาทำคุณประโยชน์เพราะนั้นเมื่อหลวงตาจากไปแล้วเนี่ย พวกเราก็ในฐานะที่เป็นลูกหลานเรนทั้งหลายก็ช่วยกัน พอหลวงตาไม่ใช่แต่สร้างวัตถุนะสร้างคุณธรรมให้จิตทางจิตใจให้กับพี่น้องประชาชน ศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าด้วย ทำคุณประโยชน์ต่อโลกอย่างมาก สมกับคำที่ท่านว่า หลวงตาเนี่ยถ้าเราได้ฟังธรรมเทศนาของท่านท่านพูดเป็นภาษาใจของท่านภาษาที่เด็ดเดี่ยวของท่าน ท่านว่าเกิดมาชาตินี้เราพอ เพิ่มก็ไม่ได้ลดก็ไม่ได้มันพอดีสำหรับเราเกิดมาชาตินี้ แล้วก็คำที่สองออกไปเราก็ว่าท่านบอกว่าเกิดมาชาตินี้ เราเกิดมาเพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์โลก ให้ดูผลงานที่ผ่านมาที่ผ่านมาของเราเราได้ช่วยสงเคราะห์โลก อะไรบ้าง แต่บรรทัดที่สามท่านพูดว่า เกิดมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกเป็นอนันตกาล อันนี้คือท่านพูดเป็น ธรรมเทศนาของท่าน เพราะนั้นก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมได้ฟัง สรุปแล้วก็คือท่านองค์หลวงตาเนี่ยท่าน เชื่อมั่นท่านมั่นในตนของท่านเอง แล้วก็การประพฤติปฏิบัติของท่านพวกเราก็ยอมรับนะนี่ที่อาตมาภาพที่อยู่ใกล้ใกล้ท่านอาตมาภาพนี่ยอมรับว่า หลวงตาเนี่ยเป็นผู้มีศีลมีธรรมจริง เป็นผู้มุ่งมั่นอยู่ในธรรมจริงเป็นผู้เด็ดเดี่ยว เชื่อมั่นว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสตามที่ทำที่ท่านได้พูดได้กล่าวนะ เพราะนั้นเราจึงได้ทุ่มเท สร้างสถาน พระเจดีย์พระวิหารพิพิธภัณฑ์เพื่อบูชาพระคุณของท่านนะ แต่ตามไม่จริงการสร้างพระเจดีย์เราก็ได้ขออนุญาตจากท่านเข้าไปขออนุญาตท่านก็ว่าท่านไม่เห็นด้วยนะการสร้างเจดีย์ แต่ถ้าว่าจะสร้างลักษณะพิพิธภัณฑ์ สร้างผลงานของเราให้คนทั้งหลายได้ศึกษาจะเป็นประโยชน์มากกว่า ถ้าสร้างพระเจดีย์มีแต่รูปเหมือนนั่งอยู่นั่นแหละครับมีอัฐบริขารเก่าๆคนทั้งหลายก็ขึ้นไปกราบ เราที่อย่างเราอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น พอขึ้นไปกราบแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าร่ำรวยสวยงามมั่งมีสีสุขกับเพียงแค่นั้นแหละปรารถนา เรื่องกิเลส เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ถ้าหากว่า สร้างลักษณะพิพิธภัณฑ์ผลงานของเรา ที่เราแนะนำสั่งสอน ศรัทธาญาติโยมพี่น้องลูกหลานอันนั้นจะเกิดประโยชน์มากกว่า อันนี้เราจะเน้นเรื่องพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็พร้อมกันกับสร้าง ธรรมเทศนาของหนังสือขึ้นมาอีกเป็นคู่ขนานกัน อันนี้ก็เล่าเก่าๆให้ลูกหลานได้ฟังเพราะหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าว ไว้ในหลายที่หลายแห่ง ก็ลูกหลานต่อไปภายภาคหน้าก็คงจะ <laughs> ไม่ได้ยินนะแต่เมื่อลูกหลวงพ่อได้พูดได้กล่าวไว้อย่างนี้แล้วนะ ลูกหลานได้ศึกษาต่อไปภายภาคหน้าลูกหลานก็โอ้ใช่ ที่หลวงพ่อ เอ็นนี่ที่ท่านได้พาดำเนินพาลูกพาหลานพาดำเนินนี่ มันเป็นอย่างนี้เองต่อไปภายภาคหน้านะ นี่แหละอันนี้ก็เล่าเก่าๆให้พวกลูกหลาน ได้ยินได้ฟังเพราะหลักของพุทธศาสนา เราก็อ้างอิงดีว่าการที่จะสร้างสถูปและเจดีย์ไว้ในทางสีแพร่งในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า บุคคลสมควรที่จะสร้างสถูปและเจดีย์ไว้ในทางสีแพร่งเพื่อเป็นที่เคารพสักการะ มีอยู่สี่ท่าน พระพุทธเจ้าตรัสในพระบาลีนะในพระธรรมคำสอนของท่านว่าหนึ่ง อธิธาตุหรือกระดูกพระพุทธเจ้าควรจะสร้างสัทธาสถูปและเจดีย์ให้คนได้กราบได้ไหว้ สองกระดูกของพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ท่านไม่ว่ากระดูกนะท่านว่าพระธาตุนะพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า และก็พระธาตุของพระอรหันตสาวก และก็พระเจ้าจักรพรรดิ ควรจะสร้างสถูปและเจดีย์ไว้ในทางสีแพ่งเพื่อให้คนได้กราบเคารพสักการะจะเป็นบุญเป็นกุศล เมื่อเขากราบแล้วก็เขาลองนึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระเจ้าจักรพรรดิ เขาจะเป็นคนดีจากนั้นเขาก็จะได้ประพฤติตนเป็นคนดีเขาจะไปสู่สวรรค์ พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้นนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ อันนี้เราก็สร้าง เจดีย์พิพิธภัณฑ์ขึ้นมา ก็เพื่อบูชาพระคุณหลวงตานั่นนะให้คนได้กราบได้ไหว้ เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลของแต่ละท่านแต่ละคนนะ เนี่ยละลุงพ่อถ้าได้พูดเจดีย์หลวงตาแล้วลืมฉันอาหารนะลูกหลานนะ <laughs> เอา รับพรในที่นี้นะลูกหลานเนอะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา
โย วิวัชชันตุ
ตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทิ ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเว นะจตุราสีติสหัสสธรรม
ขันธา
นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏ
ทวา
สัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏ
โก
พลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาโทคโรคพยาเวลาโสกาสาตุจุปัทวาอเน
กา
อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทนังลาภังโสทิภะคยัง
สุขัง
พลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยสวัสสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ e-book รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา